นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีค่ะสหายสายธรรมและสหายสายอากาศช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแม่นกน้อยมากิจกรรมนะคะร่วมกับพี่น้องอสมในพื้นที่นะคะที่เราได้อยู่อาศัยนะคะจำนวนพี่น้องอสมสองร้อยยี่สิบกว่าท่าน ทั้งแขกผู้มีเกียรตินะคะที่มาแสดงความยินดีนะคะแล้วก็มา ส่งผู้เกษียณอายุราชการนะคะซึ่ง น้องๆของเรานะคะท่านผอ.ศูนย์สุขภาพชุมชนคุณหมอแดงนะคะแล้วก็คุณหมอจินแล้วก็คุณหมอยุที่เป็นที่รักของพวกเราทุกคนนะคะเพราะว่า ท่านครบวาระเกษียณเกษียณอายุราชการแล้วนะคะแต่พวกเราก็ยัง นะคะชื่นชมในการทำงานในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านเป็นอย่างมากในช่วง โควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะพี่น้องประเทศไทยนะคะก็ได้รับผลกระทบ คณะคุณหมอนะคะทุกโรงพยาบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขชุมชนหรือว่าพี่น้องอสมเนี่ยปฏิบัติหน้าที่กันอย่างมากมายเลยทีเดียว อย่างเหน็ดเหนื่อยนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ของแม่น้องน้อยอยู่ติดเขตเทศบาลเมืองนะคะทำให้มีการติดโควิด สิบเก้า กันตลอดเวลาตลอดทุกวันนะคะแล้วก็ผู้ที่ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยก็คือ กลุ่มสาธารณสุขชุมชนหรือว่าสถานีอนามัยประจำตำบลนะคะโดยทีมงานของคุณหมอท่านผอ.สุชาติ
แปด
แล้วก็คุณหมอจินคุณหมอยุเนี่ยก็ดูแลพื้นที่ของเราทั้งสิบสองหมู่บ้านรวมทั้งพี่น้องอสมสองร้อยกว่าคนเนี่ย
เอฟ ซีคะอันนี้เป็น
เหน็ดเหนื่อยกันมากนะคะแม่น้องน้อยก็เลย
เป็น
วันนี้เราก็เลยนำของ
แก้วนะคะแก้วสิบสองนักษัตริย์
ขวัญของที่ระลึกนะคะไปมอบให้แล้วก็พี่น้องอสม
นะคะถ้าถ้าเราดูตรงนี้เราจะเห็น นี่นะคะ
ทุกคนเลยนะคะในการจัดงานในครั้งนี้เราไม่ได้ใช้งบประมาณส่วนกลางส่วนไหนเลยนะคะ
พอคว่ำลงก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ พอหงายก็จะเป็นแบบนี้
เป็นของพวกเราอสมทุกคนเลยนะคะค่าอาหารคนละร้อยกว่าบาทกิจกรรมสถานที่
เป็นแบบนี้
พี่น้องอสมช่วยกันจัดสถานที่ตกแต่งนะคะอย่างสวยงามเลยนะคะเพราะว่าเรารวมพลังกันนะคะเหมือนที่พวกเรารวมพลังกันทุกปีในวันที่ที่ครบวาระในการประชุมนะคะวันอสมแห่งชาตินะคะ
สิบสองนักษัตริย์ ก็คือเราเราก็ท่องไปนะคะชวดเชิงฐานของพระองค์
อ ส ม อ สม มารังรอกันอยู่ทำไม
ถ้าเรา คว่ำแก้วก็จะเป็นรูป
ร่วมกันเป็นชมรมเมตตากลมชมแล้วชื่นใจ
แต่ถ้าเราหงายก็จะเป็นแบบนี้
ถึงยี่สิบมีนา ถึงยี่สิบมีนาพวกเรามาหล่อล้อมดวงใจ
ค่ะ
อส
แก้วสิบสองนัก
ม อสม
ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเส็ง
มารังรอกันอยู่ทำไม
มะเมีย มะแม
พวกเราร่วมกันทำกิจกรรมนะคะช่วยกัน
จอ เขาก็จะมีครบ
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยทุกภาคส่วนเลยนะคะในช่วงโควิด
อันนี้เป็น ไก่
สิบเก้า ทุกคนเหน็ดเหนื่อยแต่ก็มีความภาคภูมิใจนะคะที่ได้ทำงานและปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือ
พอเรา หงายไก่แล้วเขาก็จะเป็นแก้ว
นะคะของหน่วยงานด้านสาธารณสุขนะคะเป็นศูนย์สุขภาพชุมชนตำบลอำเภอจังหวัดนะคะมาร่วมงานกันในวันนี้นะคะก็มี ความตั้งใจและทุกคนเต็มใจและพร้อมใจก็คือ
อันนี้ปี
ไม่ได้เรียกเก็บเงินในการรับประทานอาหารจัดเลี้ยงนะคะ
มังกร นี่ปีมังกรปีมะโรง
บอกว่าค่าอาหารนะคะหัวละร้อยกว่าบาททุกคนพร้อมกันที่จะจ่าย
ปีมะโรงอันนี้ดอกไม้แก้ว
นะคะเพื่อมาเลี้ยงส่งนะคะคุณหมอทั้งสามนะที่เราเคารพรักนับถือซึ่งน้องทั้งสามก็เป็นน้องของแม่น้องน้อยเป็นรุ่นน้องนะคะแต่ว่าในการทำงานในชุมชนเราก็เป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านนะคะที่ต้องอาศัยพึ่งพิงสาธารณสุขชุมชนในพื้นที่เพราะฉะนั้นเราได้รับการดูแลจากผู้นำท้องที่ท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นนายกผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็รวมถึงสาธารณสุขชุมชนที่ดูแลเราดีมากๆนะคะแม่น้องน้อยก็เลยเตรียมของที่ระลึกไปให้น้องๆนะคะที่เกษียณอายุราชการนะคะในวันนี้ก็หลายหน่วยงานแต่ว่า
พอเราหงายแก้วก็จะ
คืนนี้วันนี้เราก็ไปมอบให้กับนะคะกลุ่มพี่น้องอสมที่จัดเลี้ยงส่งให้กับทีมท่านผอ.แดงนะคะผอ.สุชาติคุณหมอจินแล้วก็คุณหมอยุนะคะเพื่อให้ระลึกนึกถึงเราว่ามองเวลานาฬิกาครั้งใดแล้ว ให้นึกถึงว่าแม้เวลาที่ผ่านมายาวนานที่ท่านปฏิบัติหน้าที่มาสามสิบกว่าปีเนี่ยเราได้พบได้พึ่งพาอาศัยกันได้มีความผูกพันฉันพี่น้องได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเราก็จะมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆของเราไปมอบให้นะคะในยามที่มองนาฬิกาก็ยังนึกถึงโอ้พี่สาวพี่นกน้อยนะคะนำมามอบให้นะคะแล้วก็ ของชำร่วยทุกชิ้นที่พี่น้องอสมไปมอบให้ก็คือเป็นเงินที่เรารวบรวมกันในกลุ่มอสมแล้วก็ผู้ที่มีความเคารพรักนะคะแล้วก็นับถือคุณหมอทั้งสามท่านเนี่ยในการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันกับหน่วยงานราชการทุกหน่วยงานประสานงานอย่างดีเยี่ยมเป็นผู้มีความสามารถได้รับรางวัลมากมายเพราะฉะนั้นในการทำงานไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลในพื้นที่ทั่วประเทศไทยทุกคนเหน็ดเหนื่อยกันนะคะ
ตำบลหัวรอและ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหัวรอ ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ นะครับ และพี่นกน้อยมีชัยโยนะครับคนใจดีคนใจบุญ ประธานอสมทั้งสอง รพสตครับไม่ว่าจะเป็นพี่มาลีและก็พี่บุญปลูกและก็พี่น้องสม ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ด้วยความรักด้วยความผูกพันครับวันนี้ ทุกท่านที่มามีแต่ความผูกพัน มีแต่ความ มีน้ำใจไมตรีมีมิตรไมตรี ให้กับคุณหมอทั้งสาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเองกับพี่หมอแดงขออนุญาตเรียกพี่นะครับผมเพิ่งห้าสิบครับ เราเองก็นึกเสียดายครับเพราะว่าสิ่งที่ท่านได้ปฏิบัติหรือว่าทำคุณความดีกับพี่น้องประชาชนต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เพราะหน้าที่ของ สาธารณสุขนั่นคือการดูแล นะครับระวังป้องกันรักษาควบคุมโรคต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนต้องขอบคุณแทนพี่น้องประชาชน นะครับชาว ตำบลหัวรอนะครับและพื้นที่ที่ท่านได้มีประสบการณ์หรือไปปฏิบัติหน้าที่ นะครับมาโดยตลอดสิ่งเหล่านี้ครับเปรียบเสมือนเป็นสิ่งที่ยาชูกำลังเพราะว่าทุกท่านที่มาในวันนี้ล้วนมาแสดงความยินดีและก็แสดงมุทิตาจิต ในคุณงามความดีที่ท่านได้ กระทำมาเมื่อแต่อดีต หลังจากนี้ต่อไป หลังจากเกษียณอายุราชการแล้วเป็นธรรมดาครับหลายคนก็บอกอยากจะพัก จากการทำงาน ผมมีประสบการณ์อยู่คนหนึ่งไปเจอเป็นนักดนตรี ของวงดุริยางค์ทหาร กองทัพภาคอีสานพอเกษียณไปแล้วบอกอยากจะพักพักได้อาทิตย์เดียวครับไปหา ที่เล่นดนตรีตอนนี้ไป เล่นดนตรีกับชมรมดนตรีจีนในตลาด เนี่ยครับคนเคยทำงานคนเคยมีประสบการณ์ในหลายสิ่งหลายอย่างผมเชื่อว่าด้วยคุณวุฒิด้วยวัยวุฒิ ยังมีกำลังวังชามีเรี่ยวแรงที่จะไปทำคุณความดีคุณประโยชน์ให้กับสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเข้าสู่บ้านเลขที่หกสิบแล้ว ประธานชมรมผู้สูงอายุก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ นะครับก็ยังมีเรี่ยวแรงอยู่ที่จะนำความคิดหรือช่วยกันดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน นี่เป็นทางทางเลยนะครับ เป็นทางของคุณหมอทั้งสามเลยว่าเรื่องสาธารณสุขนะครับก็ขอเป็นกำลังใจ ใน หลังจากที่เกษียณอายุแล้วจะไปประกอบกิจการใดก็ตามหรือว่ามีความปรารถนาสิ่งใดก็ตามก็ขอให้มีความสำเร็จและมีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์เป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยในการดูแลพัฒนาบ้านเมืองของเรานะครับตามใจปรารถนานะครับก็ขอให้มีความสุขตลอดไปครับยินดีครับ
ขอบพระคุณนะครับท่านนายกมนชัยวัฒนาเป็นอย่างสูงนะครับ ที่อวยพร
ค่ะ เอฟ ซี คะไม่ว่าในพื้นที่ใดในประเทศไทยนะคะก็จะมี คณะทำงานนะคะของสาธารณสุขชุมชนนะคะโดยการร่วมงานของพี่น้องอสมทั่วประเทศไทยเพราะฉะนั้นงานหลักนะคะที่สาธารณสุขชุมชนนะคะเชื่อมต่อกันกับผู้นำหมู่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตสท นะคะสจสสนะคะระดับประเทศเพราะฉะนั้นเป็นการเชื่อมต่องานกันของงานสาธารณสุขระดับประเทศพี่น้องอสมเนี่ยจะเข้าถึงพื้นที่เข้าถึงประชาชนเข้าถึงบ้านเรือนพี่น้องประชาชนทุกหลังคาเรือนเพื่อดูแลตั้งแต่แรกเกิดนะคะหยอดวัคซีนกันนะคะแล้วก็ตรวจสุขภาพนะคะวัยเจริญพันธุ์นะคะแล้วก็ดูแลผู้สูงอายุนะคะผู้ป่วยผู้ติดเตียงผู้พิการเพราะฉะนั้นงานที่จะเชื่อมต่อกันนะคะกับพี่น้องอสมแล้วก็ผู้นำท้องที่แล้วก็งานสาธารณสุขเนี่ยเป็นงานหลักนะคะเราก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกหน่วยงานเลยนะคะที่ทำงานกันหนักมากๆโดยเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ พี่น้องประชาชนคนไทยก็ได้รับผลกระทบในการติดเชื้อนะ เราก็ได้รับความดูแลเอาใจใส่จากงานสาธารณสุขนะคะ ก็วันนี้ก็ได้รับความกรุณาเมตตาจากผู้นำนะคะจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านสาธารณสุขอำเภอแล้วก็ท่านผู้อำนวยการหัวหน้าหน่วยงานต่างๆนะคะของเทศบาลแล้วก็ของอบตต่างๆที่ทุกคนนะคะพร้อมใจกันมาแสดงความยินดีในการที่เกษียณอายุราชการท่านจะได้พักผ่อนแล้วแต่ว่าเราก็ยังมาทำงานประสานงานร่วมกันในฐานะที่เป็น ผู้ ที่มีความรู้ความสามารถในด้านงานสาธารณสุขนะคะก็ก็จะคงจะต้องเชิญท่านมาเป็นที่ปรึกษาในการดูแลงานสาธารณสุขวันนี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกท่านหลายๆฝ่ายเลยที่มาร่วมกันจัดกิจกรรมแล้วก็พี่น้องอสมเนี่ยจัดการแสดงมาทุกหมู่บ้านเลยนะคะมาเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะคุณหมอแดงคุณหมอยุคุณหมอจินทั้งสามนะคะที่เหน็ดเหนื่อยนะคะกับพวกเรามาตลอดอายุการทำงานของท่านนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะหลายๆหน่วยงานที่เข้ามาแล้วก็มาชื่นชมพี่น้องอสมในพื้นที่ของเราว่าในการจัดงานเนี่ยเราไม่ได้อาศัยงบประมาณจากหน่วยงานต่างๆเลยนะคะเพราะว่าเราพร้อมใจที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันโดยปัจจัยคนละร้อยกว่าบาทนะคะในการที่จะจัดอาหารในการเลี้ยงในครั้งนี้นะคะแล้วก็ที่น่ารักมากๆเลยไม่มีสุรายาเมาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรทั้งสิ้นนะคะเพื่อสุขภาพจริงๆนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกหน่วยงานแล้วก็ทุกท่านแล้วก็พี่น้องอสมสองร้อยกว่าชีวิตในครั้งนี้นะคะที่มาจัดสถานที่แล้วก็กิจกรรมต่างๆแล้วก็ที่สำคัญนะคะอยากจะขอบคุณพี่น้องอสมทั่วประเทศไทย โรงพยาบาลต่างๆและงานสาธารณสุขต่างๆทั่วประเทศไทยที่ทุกท่านนะคะเหน็ดเหนื่อยสละเวลานะคะมาช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยที่ได้รับผลกระทบนะคะตั้งแต่แรกเกิดวัยเจริญพันธุ์ผู้สูงอายุผู้ป่วยผู้ติดเตียงผู้พิการนะคะ ก็ได้รับการดูแลนะคะจากงานทางด้านสาธารณสุขนี้โดยตรงนะคะโดยภาครัฐก็ให้การสนับสนุนนะคะในการ จ่ายเบี้ยเลี้ยงบ้างนะคะแต่ว่าถามว่ามากไหมนะคะก็สำหรับคนไม่มีก็คือมากสำหรับคนที่มีภารกิจอยู่ที่ต้องไปทำภารกิจก็ถือว่าไม่มากแต่ว่าทุกคนมีจิตที่สละนะคะสละเวลามีค่านั้นมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็คือเป็นสิ่งที่ที่ดีแล้วก็ที่น่าชื่นชมมากๆเลยและขณะนี้ประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบนะคะในการ ประสบอุทกภัยนะคะภัยจากพายุแล้วก็น้ำท่วมนะคะในหลายๆจังหวัดของประเทศไทยนะคะพี่น้องประชาชนคนไทยทุกหน่วยงานหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องทหารหาญนะคะก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดนะคะก็เป็น สิ่งที่พวกเราต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะทุกหน่วยงานเลยนะคะทั่วประเทศไทยที่ไม่ทอดทิ้งคนไทยใจดีมีน้ำใจเอื้ออารีต่อกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของปัจจัยเงินทองแล้วก็ สิ่งของที่ไปช่วยนะคะถุงยังชีพต่างๆนะคะที่พวกเรา นะคะประชาชนคนไทยได้ให้การสนับสนุนและให้การช่วยเหลือนะคะโดยเฉพาะนะคะผู้นำประเทศนะคะที่ได้ส่งนะคะผู้ที่มาช่วยเหลือเกื้อกูลพี่น้องคนไทยที่ได้รับผลกระทบกันทั่วทุกภูมิภาคนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะในน้ำใจไมตรีนะคะของทุกหน่วยงานด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะในฐานะที่แม่นกน้อยก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะงานด้านสาธารณสุขนะคะที่มาให้ความสุขนะคะดูแลสุขภาพของประชาชนคนไทยนะคะทั่วประเทศไทยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่มาร่วมงานด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะน้องสีไพไทยแท้นะคะก็มา ร่วมกิจกรรมด้วยนะคะคุณทิพวรรณปิ่นพิบาลแล้วก็นักร้องอีกหลายท่านนะคะมีมาสร้างความบันเทิงให้กับพวกเราในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะสหายสายธรรมสหายสายอากาศช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงทุกท่านนะคะที่ช่วยกดติดตามนะคะมาโดยตลอดส่งกำลังใจคอมเมนต์ข้อความนะคะที่ให้กำลังใจแม่นกน้อยมาโดยตลอดช่วงนี้อาจจะไม่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปสักเท่าไหร่เพราะว่าด้วยภารกิจช่วงปลายเกษียณเราก็จะต้องไป นะคะ ให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณนะคะ หน่วยงานต่างๆนะคะ ที่เราได้ร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ ก็ขอบุญกุศลที่แม่นกน้อยได้สร้างทำในครั้งนี้นะคะ ก็ส่งผลให้สหายสายธรรม สหายสายอากาศและ เอฟ ซี ช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงทุกท่าน ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะคะ ก็ขอให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญที่แม่นกน้อยได้สร้างทำในทุกครั้งเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีจิตใจที่เข้มแข็งประกอบอาชีพกิจการงานใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย แล้วก็แข็งแรงแข็งแรงทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ